ครับ วันนี้นะผมก็ เนี่ยพามา บอกอาการรถสตาร์ทติดยากนะของ คลิก 110i เห็นนะคลิก 110i ตัวนี้ตัวแรกเลยนะที่สตาร์ทยาก ปัญหาที่เจอก็คือ แรงดันปั้มติ๊กเนี่ยมันได้แค่1บาร์นะครับผมมันได้แค่1บาร์นะ ทีเนี้ยก็เปลี่ยนปั้มติ๊กให้พี่เข้าใหม่ เอาเป็นตัวใหม่ใส่นะครับผมเนี่ยได้3บาร์เลย สตาร์ทติดง่ายเลยนะครับเปลี่ยนมอเตอร์ปั้มติ๊ก3บาร์เข้าไปติดทันทีนะครับ เนี่ยมอเตอร์เดิม เนี่ยมัน เห็นนะผมให้ดูเดี๋ยวมอเตอร์เดิมเนี่ยมันจะ เขย่าเชียว มอเตอร์เดิมเนี่ยมันจะอยู่ หัวส่วนหัวนะส่วนหัวที่ทางออกเนี่ย กับทางก้นมันเนี่ยมันจะไม่ตรงกันมันจะขนานกันอยู่ นะมันจะอยู่คนละฝั่งแต่ว่า มอเตอร์ที่ผมใส่ไปนะมันจะเป็นมอเตอร์ที่เป็นแบบว่า หัวกับท้ายนี่ตรงกันนะครับผมก็ทำการ modify ด้านหลังตัวกรอบตัวนี้นะให้พี่เขานะครับ นี่นะเรียบร้อยแล้วแรงดัน เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย ตอนมาใหม่ๆมันสตาร์ทไม่ติดนะครับก็เลยเช็คปั๊มดูนะ ตกลงมาอยู่นะนี่ผมก็มี ไอ้ที่วัดแรงดันปั้มติ๊กนะครับผมใครสนใจอยากมาวัดอยากมาเปลี่ยนปั้มติ๊กก็ได้นะ เดี๋ยวให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่ง นี่กุญแจสตาร์ทติดง่ายเลย ปล่อยให้มันรัวนะครับผม กดแล้วปล่อยไว้เลยไม่ได้เร่งอะไรนะติดเองมัน แรงดัน อยู่ที่3บาร์หน่อยๆนะครับผม3บาร์กว่า เห็นไหม โอเคครับผมคลิปนี้ จากรถสตาร์ทไม่ติดนะครับสตาร์ทไม่ติดก็ติดแล้วนะ